ต่อจากคลิปที่แล้วครับ เมื่อกี้ผมมอดไปแล้วรอบหนึ่งโอ้โหกูเซ็งเลยแม่งหายครับพี่น้องอยู่ดี โทรศัพท์ที่ไว้ที่ไปอัพโหลดอะที่ถ่ายอะแม่งเสือเฮี้ยแท้นะพี่น้อง เฮ้ยขี้เกียจรีวิวใหม่ด้วยช่างแม่งเหอะ จะรีวิวต่อจากเมื่อกี้เลยแม่งนี่ช่างเหอะตรงนี้รีวิวไปแล้วนี่ครับตรงนี้คือที่รับ quest ตรงนั้นตรงนี้คือที่แช่น้ำร้อนแช่น้ำร้อนแล้วก็สู้โหมด high rank ครับผมคือผมผ่านโหมด low rank เลยครับแต่ผมสู้ high rank ไม่ได้ แม่งเก่งจัดตรงนี้ครับที่คือที่อาบน้ำร้อนผมขี้เกียจอาบ ผมไปล่า monster ให้ดูสักตัวหนึ่งนะครับผม เป็นบอส เอาละครับ <laughs> พี่นัทบอกกูเมื่อยเลยเนี่ย ล่าตัวอะไรดีพี่นัท ฮะ ล่าตัวง่ายๆไหม นะพี่นัทเอาตัวไหนดีตัวนี้ป่ะ เฮ้ยเจ้าตัวนี้แม่งไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ครับผมมาเอาล่าตัวกากก่อนนะครับผมพอดีว่า กลัวพี่นัทเขาเมื่อย
มันต้องมีชื่อ
<laughs> แหมคนร่วมทำคลิป <laughs> จะทีบอย่าทีบ อันนี้ครับนี่คือกล่องที่ไว้รับของนะครับเปิดก็ช่างมาเหอะไว้ที่หลังเดี๋ยวค่อยบอกนะ บอกเลย เนี่ยครับกด O ครับผมมันจะขึ้นแบบนี้แล้วกด O ครับ แต่ไว้ที่หลัง โอ้มันเพราะผม อุ้ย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 เพราะปุ่ม X ของผมมันไอ้นั่นนะ รู้ไหมพี่นัทเขาทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ถือกล้อง พี่นัทบอก มึงจะเอา เอาแล้วต่อครับ เดี๋ยว ไว้สั่งไม่จับเป็นครับผมจับเป็นทำไมครับไอตัวนี้ยิงไม่ให้ตายเลยจบ ผมชอบใช้คาธนูครับผมมันมีเลือกหลายคาให้สู้ครับ เนี่ย คานี้ผมชอบมากยิงแม่งไกลๆแหละฟุบโอ้โห ยิงไม่โดนโดนตูดโดนตูดโดนตูด โดนตูด โดนตูดไป ไอ้เหี้ย อึ้งตะลึง ตะลึงตึงตึงอะไร โอ้ยบอสกากูยังหลบไม่ได้อีกเอ้ยเซ็งว่ะแหมนี้ เขาเรียกว่ารีวิวใช่ไหม เรียกว่ารีวิวอะรีวิวปึ๊บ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 นี่ยัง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 นี่แหละเบื่อ ยังไม่ตายไม่โดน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  เอาละโอ้โหมาเอาสิ ทนไม่ไหวแล้วไหมครับ นะฝนดาวตกครับผม เป็นแล้วเป็นแล้วคุณหมีจ๋า ขอ5 บาทสิ เฮ้ยเพื่อนพอจะมีสัก200เอ้ยอย่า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  อย่านะจ๊ะที่รักฉัน อะไรแค่ผมอะไรคุณทำอะไรครับคุณหมีกากไอ้ยาไปตะ วิลลี่เกาหลีเอาไป เป็นไงล่ะฟันมันไม่โดน พูดอยู่ว่าฟันไม่โดน โดนไหมโดนไหมโดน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 อันนั้น ถ้าเกิดมือผมไม่มันนะ เสร็จไปนานแล้ว ไม่ทักถ่ายดีๆดิ เพชรบอกมือกูเมื่อย แล้วโอ้โหแบตก็ใกล้จะหมด ไหนไหน หมดแล้วทนไม่ไหวแล้วนี่เนี่ยนี่เนี่ยอะไรอะไรของคุณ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 จ้าอะไรของ หนีแล้วเหรอหนีแล้วเหรอเดี๋ยวโอ้โหหนีเหรอ ไหนๆก็ไหนๆขอจับเป็นเลยก็แล้วกันขี้เกียจสู้ นี่ก่อนที่จะโดนลูกสุดท้ายอีกแม่งเอ้ย เอาละครับผมไปต่อครับ แมวรอไว้หน่อย แมวเจรอไว้หน่อย ใช้ของมันดิโหใช้ของเราทำไมทำสร้างอะไรมา นี่ก็กดแท็บแล้วก็กดตรงนี้คือการเรียกพวก น้องๆครับผมอ่ะมาเดินมาเดินมาพวก ติดแล้วหนึ่งแล้วก็สองเลยครับผมอันนี้คือการจับเป็นครับจับตายหญิงไม่ให้ตาย จับเป็นครับผมนี่ครับง่ายๆครับผมส่วนตัวที่ไม่หางก็ใช้ดาบตัดดาบเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูโอ้โหตกกาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับผมเสร็จแล้วครับเอาละครับป่ะกด